สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างแกะครับ วันนี้ สิบสี่ มกรานะครับ สิบสี่ มกราคมนะครับ วันนี้นะครับ อ่า ทำอันนี้เสร็จ เพิ่งเสร็จออกมาสองเล่มนะครับนะ เป็นดาบ เอ่อ นายทองดีฟันขาวครับนะ ดาบยศนะครับ ดาบยศ ดาบยศ เขาเรียกว่าดาบยศนะครับ อ่า ดาบยศ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับนะ ดาบเนี่ยมันมีนะฮะ ดาบนักรบโบราณเนี่ยก็จะมีดาบ ดาบที่ว่า ลงในสนามรบนะครับ ที่ว่าใช้ฟาดฟันในสนามรบนะครับ เขาเรียกว่าดาบขุนศึกนะครับนะ แต่ทีนี้ว่า อ่า นายทหารที่มียศ บรรดาศักดิ์สูงๆนะครับนะ เขาจะมีดาบ ส่วนตัวเขาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เรียกว่าดาบยศนะครับ ดาบนี้สำหรับบ่งบอกถึงฐานะยศถาบรรดาศักดิ์นะครับนะ เวลานะครับ เวลาปกตินะครับ ไม่มีศึกสงครามนะครับ เขาก็จะ เวลาเขาไปไหนมาไหนหรือว่าเข้าเฝ้ากษัตริย์นะครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับนะ เขาก็จะมี อ่า มีข้าทาสบริวารนะครับนะ เขาจะไปไหนเขาไม่เดินนะฮะ เขาจะนั่งแคร่ไปนะครับ ให้ทาสหรือว่าให้ทหารรับใช้นะครับนะ หาม หามเสลี่ยงหามแคร่ไปนะครับนะ แล้วก็เขาจะเอาดาบเนี่ย ดาบยศนะวางบนตักนะครับนะ แล้วก็เดินไปเข้าเฝ้าเข้าวังไปนะฮะนะ อ่า บรรดา พญาต่างๆนะครับนะ พญาเจ้าพญาหรือว่าที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆนะครับ เขาก็จะมีดาบยศของแต่ละคนนะครับ บ่งบอกถึง อ่า ดาบยศนี่ก็ไม่เหมือนดาบ ไม่เหมือนดาบขุนศึกนะครับ มันจะสวยงามนะฮะ สวยงามแล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องทอง ทรงเครื่อง เงินทองเหลืองเงี้ยครับนะ ยศสูงๆก็อาจจะเป็นทองคำก็ได้นะครับนะ ก็อย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่า ดาบ อ่า ชุด fitting นะครับ ชุด fitting นะครับ บ่งบอกถึง อ่า เป็นบัวกี่ชั้นกี่ชั้นนะครับนะ อันนี้ก็ไปศึกษา ดูนะครับนะ อันนี้ก็เป็นบัวสามชั้นนะครับ สามชั้นสี่ชั้นนะมั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นนะครับ ห้าชั้นนะครับนะ อันนี้ อันนี้เป็นบัวห้าชั้นแสดงว่า ยศเนี่ย พญาขึ้นไปนะครับ เจ้าพญาขึ้นไปนั่นแหละนะครับผม วันนี้ผมทำไอ้ เนี่ยออกมานะครับอ่าเป็นดาบยศของอ่า พญาพิชัยนะครับนะใบดาบนี่เป็นดาบนายทองดีฟันขาวนะครับมีร่องเลือดนะครับนะแต่ว่าเป็นดาบยศของพญาพญาพิชัยนะครับนะ ก็ทำแบบตามเจตนารมณ์ของ อ่าลูกหลานของท่านนะครับที่ให้ผมเนี่ย ทำดาบพญาพิชัยออกมานะครับนะออกมา ออกมาเพื่ออนุรักษ์นะครับเพื่ออนุรักษ์ อนุรักษ์ให้ลูกหลานนะครับให้ลูกหลานได้มีมีไว้สืบทอดนะครับนะ เป็นเกียรติแห่งวงตระกูลนะครับเพราะว่า พญาพิชัยนี่ก็เป็นเอ่อเป็น วีรบุรุษของชาตินะครับนะเป็น เนี่ยครับนะพญาพิชัยเนี่ย เดิมทีนะครับเดิมทีนะครับเดิมทีเนี่ยพญาพิชัยเนี่ยชื่อเดิมก็ชื่อนายกอง นายกองจ้อยนะครับหรือว่านายทองดีฟันขาวนะครับนะ สมัยเป็นเอ่อเป็นคนบ้านที่ยังไม่ได้รับราชการทหารนะครับนะ ยศสูงสุดเนี่ยก็เป็นพญาถึงพญาพิชัยนะครับนะ ของเมืองเอ่อได้รับเนี่ยครับนะ อ่าได้รับไอเขาเรียกว่าบรรดาศักดิ์นะครับเป็นพญาพิชัยนะครับ ได้รับ พระราชทานยศนะครับ พระราชทานยศเทียบเท่ากับพญาสุรสีห์นะครับนะพญาสุรสีห์นี่เป็นน้องของรัชกาลที่หนึ่งนะครับนะเมื่อก่อนรบเคียงบ่าเคียงไหลกันมานะครับ ในสมัยพระเจ้าตากนะครับนะได้รับความดีความชอบนะครับ เป็น สู้ศึกกับพม่านะครับป้องกัน เมืองพิชัยหรือว่าอุตรดิตถ์ได้นะครับทำให้ได้รับสมญานามว่า พญาพิชัยดาบหักนะครับโอ้โหเก่งไม่เก่งนะครับนะ ฟันพม่าจนดาบหักนะครับนะไม่มีถอยนะครับโอ้โห ก็เหมือนทหาร ปัจจุบันนะครับนะสู้สู้ไม่ถอยนะครับนะทหารไทยนี่เก่งมามาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับนะ บรรดา พญาพิชัยนะครับ ลำดับ ลำดับบรรดาศักดิ์นะครับที่ตั้งแต่รับราชการ กับพระเจ้าตากมานะครับ อันดับแรกเนี่ยครับก็ได้รับความดีความชอบนะครับ สมัยพระเจ้าตากสินเนี่ยก็เป็นได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสานะครับเข้ามาอันดับแรกเนี่ยนะครับได้รับ ยศเป็นหลวงพิชัยอาสาเลยนะครับนะ โอ้โห เนี่ยครับ หลวงพิชัยอาสานะครับ เริ่มรับราชการของสมัยพระ พระยาตากนะครับ พระเจ้าตากสินยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับ ตอนนั้นอยุธยายังไม่แตกนะครับ พระเจ้าตากนี่เป็นอ่าเป็นเจ้าเมืองตากอยู่นะครับนะอ่า อ่าเนี่ยครับ อ่านายทองดีฟันขาวแล้วก็ไปรับราชการกับพระเจ้าตากนะก็ได้ลดยศ ยศอันดับแรกเป็นหลวงพิชัยอาสานะครับ ต่อมานะครับก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นจมื่นไวยวรนาถนะครับนะจมื่นไวยวรนาถนะครับ เลื่อนเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นจมื่นไวยวรนาถนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ได้เลื่อนมาอีกนะฮะได้เลื่อนมาอีก ตอนนั้นนะครับ เป็น พญาศรีหราชเดโชนะครับนะนะเป็นอันนี้เป็นราชองครักษ์ของพระเจ้าตากสินเลยนะครับนะ พญาสิงหราชเดโชนะครับเนี่ยเป็น คือเป็นทหาร องครักษ์เลยนะครับนะติดตามพระเจ้าตากไปไหนเงาตามตัวเลยแหละครับนะ เพราะว่าพญาชัยเก่งนะครับทั้งดาบทั้งมวยนะครับนะ ใครเข้าใกล้พระเจ้าตากนี่ไม่ได้นะครับนะ แล้วก็ตอนหลังนะครับ ยศ ล่าสุดนะครับยศไม่ใช่สูงสุดของพญาพิชัยนี่ก็คือ ก็เป็นพญาพิชัยอาสานะครับเอ้ยเป็นพญาพิชัยนะครับ เป็นผู้สำเร็จราชการนะครับของเมืองพิชัยนะครับนะ ก็เป็น ลำดับยศ สูงสุดของท่านนะครับนะนะตอนนั้นก็ ก็ ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ ตอนนั้นนะครับนะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแผ่นดินกันนะครับนะ ก็ อันนี้ผมก็เลยทำดาบยศของ ของของท่านขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นเกียรติ เป็นเกียรติ กับ กับผมนะครับนะกับผมเนี่ยเป็นเกียรติที่ว่าได้ทำขึ้นมานะครับนะ ก็ได้ทำให้วีรบุรุษของชาตินะครับ แล้วก็ได้เอ่ยเกียรติประวัติของท่านนะครับ ให้ลูกหลาน ลูกหลานชาวไทยรุ่นหลังนะครับ ได้ทราบนะครับ ว่าวีรบุรุษของชาติเนี่ยคนหนึ่งนะครับ ที่เก่งกล้าสามารถปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ ก็ได้ให้ลูกหลานเขาได้มีความภูมิใจนะครับนะ ตอนนี้ก็ที่ลำปางนะครับ ก็มีนะครับ อนุสาวรีย์ของ อ่า พระยาพิชัยดาบหักนะครับนะก็มีนะครับมีพระเจ้าตากสินนะครับพระเจ้าตากสินที่ลำปางหลวงนะครับนะมีมีอนุสาวรีย์สาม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 ท่านนะครับนะไม่รู้ว่าถูก เอ่ยผิดหรือถูกนะสามสามองค์นะครับนะมีพระเจ้าตากสินนะมีหลวงวิชัยอาสานะครับนะแล้วก็อีกคนหนึ่ง ใครนะเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับนะแล้วก็มี อ่า หนานทิพย์ช้างนะครับนะ หนานทิพย์ช้างอีกแต่ว่าอยู่อีกที่นะครับนะแต่ว่าที่แน่ๆก็มี อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากนะครับที่ที่ลำปางหลวงนะกับหลวงวิชัยอาสานะครับหรือว่านายทองดีฟันขาวอยู่นะครับนะ อีกคนนึงเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับเพราะว่า เพิ่งเพิ่งทำเสร็จเนี่ยนะครับนะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับนะ ก็เป็นใคร เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังนะครับนะ อนุสาวรีย์ของพระพระนเรศวรมหาราชก็มีนะครับที่ลำปางนะครับนะ เอ่อ อันอันนี้ผมผมก็จะ ขายนะครับนะจะขายเหมือนกันมีอยู่สองเล่มนะครับนะ ก็ราคาก็ตามนะครับตามสภาพนะครับอันนี้ก็ ชุด fitting นี่ก็ จ้างเขาทำนะครับเป็นงานหล่อทองเหลืองนะครับนะเป็นงานหล่อทองเหลืองนะครับเนี่ยอันนี้ทองเหลือง
อันนี้เป็นหวายนะครับ
ห้าชั้นนะครับ อันนี้เป็นหวายนะครับนะเป็นหวายสวยงามนะครับอันนี้นะอันนี้ก็เป็น อันนี้ผมทำแบบทิ้งผิวไฟนะครับให้เข้มขลังเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นดาบของนายทองดีฟันขาวนะครับอันนี้สมัยที่ว่า แหกวงล้อมออกจากอยุธยานะครับนะตีพม่าข้าศึกนึกแต่ความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาสนะครับนะ เนี่ยอยู่บนหลังม้านะครับแหกออกมาห้าร้อยห้าร้อยคนนะครับมากู้ชาติ กู้ชาติบ้านเมืองนะครับอันนี้จะเป็นดาบนายทองดีฟันขาวมีร่องเลือดนะครับ แล้วก็ทำแบบโบราณนะครับเป็นทิ้งผิวไฟนะครับนะ อ่า balance ดีมากนะครับเนี่ย balance นะครับนะ ขนาดอันนี้ชุดทองเหลืองหนักเหมือนกันนะครับแต่ว่า อ่ากลุ่มผมนี่ทำได้ดีมากนะครับทำด้วยความตั้งใจนะครับนะเพราะว่าเป็นดาบของบรรพชนของเรานะครับนะตั้งใจทำอย่างดีเลยนะครับนะ ก็ จะ ปล่อยเหมือนกันนะครับให้ให้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่างแกะเนี่ยที่อยากได้นะครับดาบของ บรรพบุรุษไทยนะครับนะสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับนะถ้าจะชอบแบบให้ลงอักขระเลขยันนะครับนะ ก็ผมจะลงให้ได้อยู่ครับนะ ก็จะลงอันนี้ด้วยนะครับ มีผมช่วงละ เนี่ยพวก ยันเกาะเพชรนะครับนะผมจะลงให้นะครับเป็นยันสลีกันชัยนะครับ ยันสลีกันชัยยัน หัวใจพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เงี้ยนะครับแล้วก็ เขาเรียกมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่ายันเกาะเพชรนะครับนะยันเกาะเพชรก็คือ อ่า บารมีแปดทิศนะครับนะบารมีแปดทิศนี่เป็นยันชั้นสูงนะครับนะกันได้ทุกอย่างนะครับนะ อ่าบารมี บารมีแปดทิศเนี่ยยันเกาะเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะแต่ว่าไม่ลงก็สวยนะครับไม่ลงก็สวยนะครับเพราะว่าดาบนี้มันมีอานุภาพนะครับดูดูแล้วมันเข้มขลังนะครับเข้มขลังมากนะครับนะ ปิ้นจะลิ่นก็ได้นะครับนะ อันนี้ดาบ เนี่ยครับ มีอยู่แค่สองเล่มแค่นั้นนะครับอันนี้นะ มีอยู่สองเล่มนะครับเรื่องราคาก็โทรมาถามนะครับนะนะแล้วแต่นะครับถ้า ถูก เพราะว่าดาบเนี่ยเขาเลือกเจ้าของเขาได้นะครับนะใครมีบารมีนะครับบารมีก็ได้ไปนะครับไว้ใครไว้มันนะฮะมีอยู่สองเล่มนะครับ อ่าวันนี้พอก่อนนะครับนะก็ย้ำเบอร์โทรอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นี่ก็เบอร์ไลน์นะครับนะวันนี้ขออำลาก่อนนะครับเดี๋ยวมีชุดใหม่ออกมานะครับดาบตาเต่า ลงอ่าที่ตอก ตอกลายนะครับกำลังทำอยู่อีกสองเล่มนะครับนะเกือบออกมาแล้วสวย <laughs> สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ